ในวันฤดูใบไม้ผลิที่มีแดดจ้า ผู้คนออกมาเดินท่ามกลางท้องถนนเพื่อหาซื้อของขวัญวันพ่อ ช่างทำของเล่นเจเปตโตยืนมองออกไปข้างนอกอย่างเศร้าสร้อยอยู่เพียงผู้เดียวในร้านของเขา เพราะว่าเขาไม่มีลูกชายที่จะมอบของขวัญวันพ่อให้เขาได้ แมวของเขาชื่อว่าตูตูเดินเข้ามานั่งบนตักของเจเปตโต
ฮ่าฉันปรารถนาอยากจะมีลูกจริงๆเลย โอ้แน่นอนเธอก็เป็นลูกของฉันนะตูตู <laughs>
วันนั้นเองเจเปตโตก็รู้สึกอยากสร้างของเล่นรูปเด็กน้อยขึ้นมา เขาจึงนำตอต้นสนมาแกะสลัก
โอ้ย
หาเธอพูดอะไรเหรอตูตู
เจเปตโตได้ยินเสียงแปลกๆในขณะแกะสลักตอไม้นั้น
โอ้ย อ้า
เจเปตโตทาสีชิ้นไม้ที่เขาแกะสลักขึ้นมาอย่างประณีต จากนั้นเขาจึงวางงานทิ้งไว้บนโต๊ะและเดินออกไปด้านหน้าร้านด้วยความสงสัย ณ ตอนนั้นเอง งานแกะสลักไม้ในรูปหุ่นเชิดเด็กชายก็กระโดดขึ้นจากโต๊ะ เจเปตโตแทบไม่อยากเชื่อเลยจริงๆ
สวัสดี
มีหุ่นเชิดพูดได้อยู่ตรงหน้าเขา
หนูเป็นเด็กหุ่นเชิดพูดได้เป็นของขวัญวันพ่อสำหรับฉันเลย
วันพ่อ คุณเป็นพ่อของผมเหรอ
ใช่แล้วลูกตอนนี้หนูก็เป็นลูกของฉันแล้วนะและชื่อของลูกก็คือขอคิดก่อนนะ พินอคคิโอ
พินอคคิโอ
เดี๋ยวพ่อจะทำอาหารอร่อยๆให้ทานนะพินอคคิโอ
ขณะที่เจเปตโตเดินเข้าไปข้างใน นกหัวขวานจอมวายร้ายก็มาหาพินอคคิโอ
ไงเจ้าหนู ก๊อกก๊อก ยืนทึ่มทื่ออยู่ทำไม วันนี้อากาศดีจะตาย ออกไปข้างนอกสิ
ออกไปเหรอ
ใช่แล้ว ก๊อกก๊อก ออกไปแล้ววิ่งไปให้ทั่วเลย
เมื่อนกหัวขวานพูดจบ พินอคคิโอก็เดินออกไปข้างนอกและเริ่มออกวิ่ง พอเจเปตโตกลับมาก็ไม่เห็นลูกชายตรงที่เขาเคยยืนอยู่ เจเปตโตตกใจมาก เขาวิ่งออกไปตามหาลูกข้างนอก แต่ด้วยวัยชราของเขา เขาจึงหมดแรงและต้องนั่งพัก ส่วนพินอคคิโอก็วิ่งไปทั่วและหลงทางอยู่ในตลาด
อ๋อฉันจำถนนสลับกันไปหมดแล้วอ่ะแล้วฉันจะกลับไปหาพ่อยังไงล่ะทีเนี้ย
ในขณะที่พินอคคิโอเดินวนไปวนมาอย่างเศร้าสร้อย ท้องของเขาก็ส่งเสียงร้องด้วยความหิวโหย เขาเห็นแผงขายผลไม้อยู่ข้างหน้า เขาจึงล้วงมือเข้าไปหยิบกล้วยมาหนึ่งลูก
เฮ้ยเจ้าหนู จะมาหยิบผลไม้ของฉันกินฟรีๆไม่ได้นะพ่อแม่ของเธออยู่ไหนจ่ายเงินฉันมาซะดีๆ
คือจริงๆแล้วผมมีเงินเยอะมากแต่มันอยู่ที่บ้านนะครับ
ณตอนนั้นเอง จมูกของพินอคคิโอก็เริ่มยาวขึ้น
อ๋อจมูกของฉันน่ะจมูกของฉันเป็นอะไรไปเนี่ยจมูกของฉันจมูกของฉันจมูกของฉันเนี่ย
พินอคคิโอออกวิ่งไปมาด้วยความตื่นกลัว
ถ้ามีเงินแล้วก็รีบเอามาจ่ายเดี๋ยวนี้เลยเจ้าหนู
อ๋อไม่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 อย่าโกรธผมเลยนะผมไม่มีเงินเลย
เมื่อพินอคคิโอพูดความจริง จมูกของเขาก็กลับไปเป็นดังเดิม แต่เขารีบวิ่งหนีไปโดยไม่ทันสังเกต ในที่สุดเขาก็มาหยุดยืนอยู่หน้ากระจก และมองดูเงาสะท้อนของตนเองจากกระจก
จมูกของฉันกลับเป็นเหมือนเดิมแล้ว
ช่างเจเปตโตตามหาลูกชายบนถนนจนดึกดื่น ในที่สุดพอฝนเริ่มเทลงมา เขาก็ต้องไปหยุดรอตรงมุมถนน และได้แต่หวังว่าลูกชายจะผ่านมาทางนี้
พินอคคิโอลูกอยู่ไหนกันลูกชายสุดที่รักอยู่ไหนลูก
ในอีกทางหนึ่งพินอคคิโอก็เปียกโชกจากฝน และมีกลิ่นเหมือนไม้เปียกชื้น ด้วยความสิ้นหวัง เขาจึงกระโดดเข้าไปในถังขยะเพื่อหลบฝน แต่เมื่อรุ่งเช้ามาเยือน เขาก็เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองไม่ได้อยู่เพียงคนเดียวในถังขยะนี้
ไง เจ้าเด็กไม้ ฉันหิวสุดๆเลยล่ะ ฉันขอแทะกินเท้านายรองท้องหน่อยละกันนะ
พินอคคิโอหวาดกลัวมากและอยากจะหนีไปเสียเดี๋ยวนั้น แต่ว่าหนูคว้าเท้าของเขาเอาไว้ด้วยมือขนาดใหญ่
ไม่ปล่อยฉันเลยนะพ่อของฉันคือเสือถ้าเขาเห็นนายเขาต้องเขมือบนายในคราวเดียวแน่
ถ้าพ่อนายเป็นเสือ นายก็ต้องมีหางด้วยสิ
ใช่ฉันเองก็มีหางนะ
พอพินอคคิโอโกหก จมูกของเขาก็เริ่มยาวขึ้นอีก
จมูกของฉัน
ถ้างั้นฉันขอกินหางนายหน่อยแล้วกัน
พินอคคิโอกระโดดออกจากถังขยะด้วยความกลัว
อย่ากัดฉันเลยฉันไม่มีหางฉันไม่มีหาง
พินอคคิโอยืนอยู่หน้าแอ่งน้ำและก็ต้องโล่งใจเมื่อเห็นเงาสะท้อนของตัวเอง จมูกของเขากลับไปเป็นอย่างเก่าแล้ว
แสดงว่าจมูกของฉันจะยาวขึ้นเมื่อฉันโกหกและสั้นลงเมื่อฉันพูดความจริง
อย่างไรก็ตามเขาไม่ทันสังเกตเห็นโจรใจร้ายที่แอบย่องเข้ามาใกล้จากด้านหลัง เมื่อโจรผู้นี้เห็นหุ่นเชิดที่วิ่งและเดินได้ด้วยตนเอง เขาก็อยากจะขโมยหุ่นเชิดนี้เพื่อนำไปขาย
ขอบคุณนะที่หาหนทางรวยให้ฉัน รวยไม่รู้ตัวเลยทีนี้
ปล่อยนะฉันเป็นเด็กจริงๆอ่ะฉันไม่ใช่หุ่นเชิดพูดได้
ช่างเจเปตโตตามหาลูกในร้านทุกร้าน ถนนทุกสายตลอดวัน แต่เขาก็ยังหาพินอคคิโอไม่เจอ
หรือลูกจะไปที่ชายหาด แต่เขาตกลงไปในทะเลล่ะ
เจเปตโตรีบวิ่งไปยังชายหาดและเริ่มค้นหาลูกให้ทั่ว ในขณะนั้นเอง เขาก็เห็นชายตัวใหญ่ท่าทางแปลกๆ แบกถุงผ้าขนาดใหญ่บนหลัง เขาจึงเดินเข้าไปหาชายผู้นั้น และถามว่าเห็นเด็กหุ่นเชิดบ้างหรือไม่ เมื่อได้ยินเสียงพ่อพินอคคิโอก็ร้องตะโกนออกมาทันที
พ่อผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ฮะ
เมื่อเจเปตโตได้ยินเสียงของพินอคคิโอเขาก็ขอให้ชายผู้นั้นคืนลูกชายมา แต่ชายผู้นั้นกลับบอกว่าจะเอาพินอคคิโอไปขายให้ได้เงินเยอะๆ เขาผลักเจเปตโตออกไปให้พ้นทางและออกเดินต่อไป ณ ตอนนั้นเองพินอคคิโอก็พูดแต่คำโกหกมากมายขณะอยู่ในถุงผ้า
ฉันเองก็เป็นโจรเหมือนกันนะแถมยังมีเงินมากมายมหาศาลด้วย และผมของฉันก็เป็นสีแดง
ด้วยวิธีนี้จมูกของเขาก็ยาวขึ้นเรื่อยๆและเจาะถุงผ้าเป็นรู เขาจึงกระโดดออกมาจากรูนั้นและวิ่งไปหาเจเปตโตทันที
พ่อฮะ
ลูกของพ่อ
พอโจรเห็นดังนั้นเขาก็มุ่งหน้าไปหาทั้งสองด้วยความโกรธ เจเปตโตโยนแหจับปลาที่อยู่ที่พื้นใส่โจร โจรติดอยู่ในแหและเสียการทรงตัวจึงตกลงไปในทะเล เจเปตโตและลูกกอดกันกลมแน่น พินอคคิโอรีบพูดความจริงเพื่อทำให้จมูกกลับไปเป็นอย่างเก่า
และก็ผมน่ะเป็นเด็กดี และผมก็ไม่อยากทำให้ใครโกรธด้วยและผมก็รักพ่อมากๆเลย
ณ ตอนนั้นเอง ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น และพินอคคิโอก็กลายเป็นเด็กชายที่มีเนื้อหนังมังสาจริงๆ ตั้งแต่นั้นมาพ่อและลูกชายทั้งหลายในเมืองก็เชื่อมั่นว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจากความรักไม่ใช่คำโกหก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมื่อราพันเซลผู้มีเรือนผมยาวสีทองได้ยินว่าจะมีคณะละครสัตว์มาแสดงในเมือง เธอก็ปีนหอคอยลงมาด้วยความตื่นเต้นและไปที่ตลาด เมื่อเธอเห็นแสงไฟและเต็นท์หลากสี เธอจึงเดินเข้าไปดูข้างใน ขณะที่กำลังเดินชื่นชมรอบๆบริเวณ เธอก็ได้ยินเสียงใครบางคนร้องไห้จากที่ไกลๆ ทำไมถึงมีคนร้องไห้ในที่สนุกสนานแบบนี้นะ ราพันเซลคิด เธอเดินเข้าไปใกล้สิงโตที่ยืนหันหลังให้ด้วยความอยากรู้ สิงโตที่รัก เป็นเจ้าเองเหรอที่ร้องไห้ เจ้าสิงโตดูอมทุกข์เล็กน้อย แต่ก็เอ่ยขึ้นว่า
ไม่ ข้าไม่ได้ร้องไห้
คราวนี้ราพันเซลเห็นแพนด้าที่กำลังพยายามขี่จักรยานล้อเดียว แพนด้าน้อย เสียงสะอื้นนั่นเป็นของเจ้าใช่ไหม แพนด้ามองราพันเซลด้วยความประหลาดใจ แล้วบอกว่า
โอ้ไม่นะ
เขาตอบ
ข้าจะร้องไห้ขณะขี่จักรยานล้อเดียวไม่ได้หรอก
ราพันเซลออกเดินต่อไป แต่จู่ๆก็มีตัวตลกออกมาขวางทางเธอ
มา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 หัวเราะกันหน่อยดีกว่า <laughs>
เขาพูดขึ้นและเดินจากไปขณะหมุนลูกบอลไปมา ขณะที่ราพันเซลมองตัวตลกด้วยความทึ่ง เสียงร้องไห้นั้นก็ฟังดูใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ราพันเซลแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเมื่อเดินเข้าไปในเต็นท์ข้างหน้า เพราะเด็กชายหุ่นไม้พินอคคิโอกำลังจ้องมองเธอจากข้างในกรงขัง เขาร้องไห้ พินอคคิโอ คนที่ร้องไห้คือเจ้าเหรอ ใครกันขังเจ้าไว้แบบนี้
<laughs> เปล่าเปล่าเปล่าข้าเปล่าร้องไห้นะ
ทันทีที่เขาพูดขึ้น จมูกของพินอคคิโอก็งอกยาวขึ้น ราพันเซลยืนกรานให้เขาบอกความจริงมา แต่พินอคคิโอกลับพูดว่า
ข้าไม่ได้ร้องไห้ ข้าสบายดี
และแล้วจมูกของเขาก็งอกยาวขึ้นอีก โธ่พินอคคิโอ เจ้าโกหกทำไมกัน ข้ารู้นะ ดูสิ จมูกเจ้ายาวขึ้นเรื่อยๆ บอกข้ามาเถอะ ทำไมเจ้าถูกขังอยู่ในกรงแบบนี้ พินอคคิโอบอกราพันเซลว่าเจ้าของคณะละครสัตว์หลอกเขาและพาเขามาขังไว้ที่นี่
แล้วก็ทุกคนถูกบังคับให้ทำงานที่นี่
เขาพูด ราพันเซลรู้สึกเศร้าใจเมื่อได้รู้เรื่องของพินอคคิโอและสัตว์ตัวอื่นมาก ดูท่าทางจะไม่มีใครมีความสุขในคณะละครสัตว์ที่เธออยากดูนี่เลย เอาล่ะ ข้านึกแผนการดีๆออกแล้ว ราพันเซลรีบไปหาเจ้าของคณะละครสัตว์ สวัสดีท่านเจ้าของคณะ ข้าเป็นนักมายากลชื่อดัง และนี่คือตู้มายากลของข้า ข้าทำเงินให้ท่านได้มากมายเลยนะ เจ้าของคณะละครสัตว์รีบตอบรับข้อเสนอทันทีที่ได้ยินเรื่องเงิน ละครสัตว์วันนั้นมีคนดูเต็ม หลังจากการแสดงกายกรรมและการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจอื่นๆ ราพันเซลก็ก้าวขึ้นเวทีสำหรับการแสดงสุดระทึกนี้ข้าขอเชิญเจ้าของคณะละครสัตว์ขึ้นเวที ขอเสียงปรบมือหน่อย เจ้าของคณะละครสัตว์ขึ้นเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือ และเดินเข้าไปในตู้โดยไม่รู้อะไรเลย ทันทีที่ราพันเซลพูดว่า โอมเพียง ทุกส่วนของตู้ก็ปิดล็อกแน่น คนที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้ บังคับให้ทุกคนในคณะละครสัตว์ทำงาน เขาเป็นคนไม่ดี สหายทั้งหลายจงหนีไปจากคณะละครสัตว์นี้ซะ
ไม่นะ
คนดูต่างปรบมือเมื่อได้รู้ความจริง ด้วยวิธีนี้เหล่าสัตว์ทั้งหลายพากันวิ่งหนีไป พินอคคิโอวิ่งมากอดราพันเซล
ราพันเซล ขอบคุณมากเลยนะที่มีเมตตาและช่วยเหลือพวกเราทุกคน
เจ้าของคณะละครสัตว์ผู้โลภมากที่ทำทุกอย่างเพื่อเงินจึงได้รับบทลงโทษในที่สุด ความร่ำรวยที่แท้จริงเกิดจากความร่วมมือและความสามัคคี เหมือนกับเรื่องราวของราพันเซลและพินอคคิโอ